วีโก้มาใส่ชุดโหลดหลัง 2 นิ้วกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะไปฟังช่างคุยกับลูกค้ากัน
เอาลงกี่นิ้วอะ อยากได้ประมาณไหน4 ต่อ 5 ต่อ ถ้า27เนี่ยมันใส่ก้อนโหลดมันก็ลงถึงเลย ใช่2 นิ้วครึ่งใส่ก้อนโหลดก็ไปอยู่ประมาณ ใช่อยู่5 ต่อ ไม่ต้องดัดเลยเผื่อบรรทุกก็อยู่ประมาณ5 ต่อ เพราะว่าถ้าสมมติเราโหลด4 ต่อ 3 ต่อเนี่ยเวลาบรรทุกมันนั่งเขา กระแทกใช่กระแทก ก็ไม่ต้องดัดแหนบเลยก็ใส่ชุดนี้เข้าไปก็อยู่5 นิ้วต่อเลย ลงมา2 นิ้วครึ่ง ใส่ชุดนี้ได้เลย ถ้าต้นนิ้วต้องซื้อ ใช่ถ้าชุดโหลดถ้าจะลงแค่2 นิ้วก็เปลี่ยนชุดเลยต้องดัดแหนบเลยถ้าจะเอาลงกี่นิ้ว อยากได้แค่5 ต่อก็แนะนำให้ใส่ชุดนี้เลย ดัดแหนบ ไม่มีผลอะไรเปลืองตังค์เปล่าๆถ้าไม่ได้จะโหลดเยอะ พวกที่โหลดเยอะๆคือ ใส่ก้อนโหลด3 นิ้ว มันเต็มมาแล้วมันใส่ได้มากสุดแค่3 นิ้วถ้าต้องการโหลดมากกว่านั้นมันจำเป็นต้องดัดแหนบด้วย แต่อันนี้เราไม่ได้โหลดเยอะนะเราก็ใส่แค่ก้อนโหลดอย่างเดียว ก็ยังบรรทุกได้ประมาณเดิม แต่ยิ่งโหลดเตี้ยมากๆมันก็จะบรรทุกของไม่ค่อยได้ใช่ไหม เคยใส่มาแล้วแต่มันแล้วมันกระแทกใช่ไหมใส่ชุดนี้เลย ถ้างั้นจะลดก็ได้เป็นก้อน2 นิ้วให้มันอยู่5 ต่อหลวม ก็คือมันจะลงน้อยกว่าตอนที่ใส่ชุดนี้ครึ่งนิ้ว มันก็จะอยู่ประมาณ นี่มันจะลงมาแค่นี้5 หลวม คือก้อนโหลด2 นิ้ว พอมาดัดแหนบเลย ดัดแหนบมันดัดให้รถเตี้ยลงอ่ะแต่มันไม่ทำให้แข็งขึ้น ถ้ายิ่งดัดมันยิ่งแหนบเรายิ่งนิ่มลง ใช่ค่าเคมันจะลดลง ใช่ถ้าเน้นบรรทุกไม่ค่อยแนะนำให้ดัดแหนบ แนะนำให้ใส่พวกนี้ ฝาแหนบมันจะอยู่เหมือนเดิมมันก็ยังเหมือนเดิม จะเปลี่ยนเป็น2 นิ้วก็ได้ ซื้อใหม่ใส่
ตามที่แจ้งไปต้นคลิปแล้วค่ะ คันนี้ลูกค้ามาใส่ชุดโหลดหลัง 2 นิ้วค่ะปาหลังจากคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลยค่ะทำการขึ้นแม่แรง 3 ขาถอดล้อถอดโช้คออกมาเลยค่ะ
ใส่สาม
แล้วก็ชุดโหลดของเราค่ะเอามาวาง standby รอให้ช่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส
บอกเลยว่าทำรถอะไม่นานตอนไหนนานตอนที่คุยทำความเข้าใจกับลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ
นาน
ความต้องการของลูกค้าและความเป็นไปได้ในการใช้งานรถหลังจากคุยเรียบร้อยกันเนี่ยแหละจ้าเหมือนเดิมเลยค่ะถึงขั้นตอนการเอาก้อนโหลดใส่เข้าไปใต้เพลาแล้วค่ะสแลกค่ะเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยค่ะของเดิมลูกค้าเคยใส่2
ตอนนี้
นิ้วครึ่งมาตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นชุด
ตอน
2 นิ้วและช่างก็ได้แนะนำการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังประกอบใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดี
ขึ้นแม่แรงใส่โช้คอัดบล็อกลมให้แน่นๆสแลกทั้ง 4 ตัวเลยสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านเป็น FC ค่ะ ติดตามมาจากในช่องทางหลายช่องทางเลยนะก็วันนี้มาใช้บริการที่ร้านก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นั่งดูการทำงานกันแบบชิดสนิทกันเลยนะคะโอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นแม่แรงเอา3ขาออกแล้วมาดูทรงกันค่ะสำหรับรถที่ใช้บรรทุกนะคะ ช่างจะไม่ค่อยแนะนำให้โหลดเยอะแล้วค่ะ เต็มที่ก็2 นิ้ว 2 นิ้วเพื่อการใช้งานที่ดีค่ะ
ขึ้นค่ะ
ไม่งั้นลูกค้าจะต้องแก้ใหม่อีกเสียเงินหลายรอบโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งงานลูกค้าได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
โอ
ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์อ้าวดูเต็มๆลำกันเลย